วันนี้จอดซ่อมนะครับ เสี่ยบอมซ่อมไอ้ปุ่ม control มันรั่วนะครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยน O-ring ส่วนนี้เมื่อวานนี้ก็เกือบไม่ได้กลับบ้านนะครับ ใส่สตาร์ท เวลาร้อน มันอืดนะครับ แต่ถ้าเครื่องเย็นเนี่ยเปาะชึ่งเลย เลยยังไม่ได้เอาไปให้ร้านไดนะครับ นี่มาดูกับเสี่ยบอมก่อน ลูกยางเราก็ซื้อมาแล้ว
ไปรอบสวน รอบ
ล้าง
รถใหญ่อะรถบัสแบบผ่าทุ่งเพราะว่าผ่าทุ่งหน่อยนี่มาแค่90
ดีนะครับที่
อ๋อ
ใช้เองซ่อมเอง
ความเร็วมันอยู่นะ ใช่แต่ความเร็วปกติ แต่ว่ามันเกินเนาะ แต่คนขับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ
มีศพ14 ศพ
ก็ขอบคุณ FC นะครับที่รับชมนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ
ศพละ60
ที่รับชมคลิปป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ วันนี้เราออกหนึ่งคันนะครับ ส่วนคันนี้เราก็เช็คก่อน ก็น่าจะวันนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็ออกงานต่อ ลุยงานจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ปีนี้มีเงินเที่ยวปีใหม่แล้ว ส่วนคันนั้นก็ดำคันแรงของเรานะครับ
มันรู้ตัวแต่ว่ามันคือมันให้ทำอะไร
นี่เจก็
คนขับไม่ได้ตายเหรอ
นั่งยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ หมดตังค์ซ่อม <laughs> หมดตังค์ซ่อมเลยยิ้มแย้มแจ่มใสเลย <laughs> ดีใจไหมที่ได้ซ่อม <laughs> เดินหนีเลย ไอ้นู้นถังแดงฝั่งนู้น
แล้วไอ้คนขับตายไหม
ไม่ตาย
จริงเหรอ ตอนนั้นตาย
แต่ คืออาการโคม่าอยู่แต่ว่าไม่ตาย
อันนี้ เปลี่ยนซีลเสร็จอะไรเสร็จน่าจะไม่ได้ยิน แล้วเนาะ ว่าที่ได้ยินเซ็มันว่าน่าจะรั่วกับตัวนี้แหละ
ทำงานคนเดียวนะ
เอ้ยเพชรมันหลุด
อะไร โอ้ ลืมซื้อไอ้น้ำยา ล้างเครื่องมา เดี๋ยว ค่อยเสร็จงานนู้นก่อนค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ น้ำมันเครื่องนี่
ตานี่เสียงดังไม่ได้เลยนะคุณตาน่ะอ้อจัง
มันก็ หลายเดือนแล้วล่ะ ไหนพุตานอ่ะ ไหนหน้าตาพุตานยังไง ฮะ พุตาน เอ๊ะ
มั่วซั่วเหมือนนั่นแหละ
ตามกระแสเลยเนาะพุตาน
อันโดนเปิดอะ อันโดนเปิดก็ไปค้นหาดู
อะไร
ขอเฟซ
เสี่ยบอมความ
คืนนี้ฝันอะไร
<laughs> ความตอนนั้นไงฟันสะดอดามุกีด้วยนะ
คืนนี้ฝันอะไรบ้าง ฝันอะไรน่ากลัว
เจ้าว่าตุ้ยดามูตุ้ยดามูอะไรเอ้ย
จบยัง
จบอะไรนี่คลิปอยู่นี่นี่ โอ้ แม่มาว่าทุยทุยอ่ะทุยดามูกี้ว่ะเอ้ยเกี้ยกี้มันเปรกกันมู ฝันเจอผี ผีหลอกแม่มาทุยน้ำลายใส่ผี ไอ้เปียจัดทุยบ่ เสี่ยบอมเอ้ยอยากยับ
ไอ้บอลมันชอบถุยน้ำลาย ตลอดเลย หลายรอบละ
ฟันมันเข้าเลยนะ
เออ ฝันว่าผี
เนี่ยฟันมันดีขึ้นแล้ว